Traditional Festival twenty twenty-three. For those who have come here for the first time, I would like to say that this is the big event, the long drum performance competition, and the tie break to reach the trophy from His Excellency Doctor Sutin Klungsang. Ladies and gentlemen, this is the first team from Nong Thum Sub-District Administrative Organization. And the team is Sangkit Isan. Ladies and gentlemen, are you excited? Sit back, relax, and enjoy the show!
ผี ผีสวดสวดครับผมเป็นพิธีกรภาษาลาว คู่เหมียวภาษาอังกฤษ ตุกกี้ภาษาเกาหลีกับญี่ปุ่น เราถ่ายทอดไป สี่สิบสี่ ประเทศครับออนไลน์อยู่ในขณะนี้ พร้อมแล้วครับนี่คือ จากเมืองโปงลางครับแต่มาในนามกลองยาวเข้าถ้ำเสือแล้วครับ กาฬสินธุ์ อำเภอร่องคำคือ ดินแดนที่แข่งกลองยาว มาตลอดเช่นเดียวกัน องค์การบริหารส่วนตำบลหนองทุ่มครับส่งเข้าประกวด สิงห์อีสานก็เคยไปเข้าถ้ำเสือมาแล้วครับที่ร่องคำ สัญญากันนะครับเราจะไม่นั่งดูเฉยๆกรี๊ดปรบมือ หรือจะอย่างไรก็ได้ครับถ้าพอใจให้ร้องออกมาเลยนะครับ บ่แม่นเบิ่งโทรทัศน์บ่แม่นสินั่งอยู่ซื่อๆคืออยากฮ้องก็ฮ้องออกมาคืออยากคร่างก็คร่างออกมาถ้าเจ้าจังสิหัวจักว่ามันม่วน เด้อพี่น้องเด้อ ตรงยังสีแดงอยู่ครับยังไม่ได้จับเวลา
ค่ะก็ต้องขอบคุณอัฒจันทร์นะคะจากโรงเรียนอนุบาล
สิบเจ็ดนาทีสิบวินาที ช่วงโบราณ หกนาทีสามสิบหกวินาที เทพมัวบา ศึก สายเลือด ศึกนี้ยิ่งใหญ่นัก นี่คือการนัดเอาเสือมาเจอสิงห์ ไม่ใช่เอาลิงมาหยอกล้อกัน ทีมไทยสาวงามครับตำบลวัวบา อดีตนางสาวไทย คนวาปีคนมหาสารคามอยู่ที่ตำบลวัวบายุลดารองหานาม คนสวยครับ คนวัวบา อย่าไปไหนครับ
ตั้งแต่ปี สี่สิบ เป็นต้นมา เมื่อก่อนก็ถ่ายรูปวิดีโอเล่นๆนะครับ ถ่ายรูปวิดีโอเล่นๆแล้วเอาไปเก็บไว้ใน YouTube แล้วมีคนไปดูเยอะจริงๆ จนทุกวันนี้กลายเป็นแบบ เข้าไปดูเกือบเกือบเจ็ดล้าน หลังจากนั้นมีคน subscribe ประมาณ สี่หมื่น นี่ก็คือตัวผมเอง เกิดจากมาเก็บเอางานวิดีโอของกองย่างว่าปีแน่หมอลำจังหวัดสารคามผู้นี้ผู้นั้นแน่ รายได้ของ YouTube ทุกคนนี้ก็เข้าเขามาเป็นยูทูบเบอร์อยู่ประมาณเดือนละ สี่พัน กว่าบาท นั่นก็หมายความว่าเกิดจากอะไรครับ เกิดจากพ่อแม่พี่น้องไทเฮาชาวอำเภอวาปีปทุม เพิ่นละมีความคิดสร้างสรรค์ในเรื่องของคำนั้นสุมือนี่รัฐบาลเพิ่นบอกว่าส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์ ห้า เอฟ Power อย่างแน่บ่ว่าสิเป็น food อาหารอาหารอีสานบ้านเฮาบ่ว่าสิเป็นไฟ โอ้มักเบิงชกมวยครับ เมื่อคืนนี่ก็เบิงวันลุมพินีนี่ก็คือสิ่งที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์นอกเหนือจากนั้น festival แต่เฮากำลังจัดงานนะครับเนี่ยงานเทศกาลประจำปีกลองยาวของแต่เฮาก็ถือว่าสร้างชื่อเสียง โด่งดังระดับบอเป็นซ้ำหนึ่ง นอกเหนือจากนั้นครับในเรื่องของ แฟชั่นชุดแต่งกายมีแต่คนสวยๆเลย มาประกอบกันกับการฟ้อนรำและก็อย่างสุดท้าย ยูทูบเบอร์นี่ครับเพิ่นเก็บข้อมูลเฮ็ดเป็นหนังเฮ็ดเป็นวิดีโอเขาเอิ้นว่าฟิล์มบ่ว่าสิเป็นไฟ food festival แฟชั่น นี่ก็คือสิ่งหนึ่งซึ่งเป็นซอฟต์พาวเวอร์ซึ่งรัฐบาลกำลังส่งเสริม วาปีของพวกเราก้าวหน้าครับ